โซเชียลถล่มหนัก สาวแสดงตัวเข้าหาลุงพล เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาพูดถึงกันเป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวของลุงพลป้าแตน ที่ล่าสุด ชาวโซเชียลได้ออกมาเผยว่า สาวรายหนึ่งอยากมาแทรกกลางระหว่างลุงพลกับป้าแตน ซึ่งหลายคนก็อดเป็นห่วงป้าแตนไม่ได้ กลัวว่าลุงพลประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย โดยสาวรายนี้นั้นได้มีชาวบ้านออกมาเผยว่า พยายามที่จะเบียดเข้าใกล้ลุงพลอยู่ตลอดเวลา และพอเข้าไปดูในไลน์และในเฟซบุ๊กยังพบว่าตั้งขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์อีกด้วย ดูมันทำช่างกล้าหน้าไม่อาย หล่อนชื่อเปิ้ล คิดไปเองพวกเราหารู้ไม่ระดับนางถ้าจะปั่นป้ากับลุงง่ายมาก แต่ลุงพลจะโง่ให้เขาปั่นไหมล่ะ จากโพสต์ดังกล่าวตั้งขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น คนนี้ที่พูดเล่นกับลุงพล ตอนพาลุงไปดูสะพานว่าขอหอมแก้มลุงหน่อย แต่ลุงตอบว่าให้ป้าแตนหอมได้คนเดียว ผมดูออกว่าเธอมีใจ ต้องร้องเพลงแอบรักเขาให้ลุงฟัง หรือเพลงชู้ทางใจ อายุป่านนี้แล้วยังไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควรเลยเหรอฮะ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ คนถัดไปบอกว่าโทษนะ ก็ติดแค่นิดเดียว งานนี้ ใครที่ต้นเรื่องทำไมต้องเอาลุงมากั้นกลางให้นางเบียด แถมต้องร้องไห้ ป่านว่าตัวเองผิดหรือเสียใจอะไรงง สิ่งที่ เอฟ ซี อยากเห็นคือพวกมึง ขอโทษลุง ไม่ใช่แถ แฉะ ช่องอื่น เข้าใจนะ ไอที่ว่าหน้าที่การงานดีอะ ไม่เกี่ยวกับพฤติกรรม ถ้ายังอยู่คอยสร้างความเสื่อมเสียให้กับลุง คิดเอาว่าจะอยู่ไหวไหม เคารพครอบครัวเขาด้วย เขามีเมียแล้ว คนต่างถิ่นจะไม่ว่า นี่เจอกันทุกวัน เอารูปคู่ขึ้นโปรไฟล์ แสดงออก ขออนุญาตลูกเมียเขาอย่าง ชัดเจนเกินไปไหม ค่ะ ลุงมีน้ำตาซึมนิดๆ มันแถลงเรื่องที่เถียงนา ที่เสียงดังเมื่อคืน แต่เรื่องเอารูปมาขึ้นโปรลุงไม่รู้ คนถัดไปบอกว่ามาเสียน้ำตากับเรื่องแค่นี้เหรอ มันยังไงอยู่นะ แต่เล่นเอารูปขึ้นเป็นโปรไฟล์ทั้งเฟซทั้งไลน์มันงามไหมล่ะถามเมียเขายังว่าทำได้ไหมแบบนี้ ไอ้หน้าหม้อกับอีเหลี่ยมจัดสองตัวนี้แหละ ที่นำความชิบหายมาให้ลุงพลกูมั่นใจ คนที่ชื่อ จุดจุดโดนยืมให้โดนด่า คนรุมด่ายับเป็นผ้าขี้ แต่อีหน้าเหลี่ยมนี่ถึงเนื้อถึงตัวตลอดเวลาอยากเห็นหน้าผัวอีเหลี่ยมจังว่ะ ที่รู้ๆกูเลิกติดตามช่องลุงพล ชัยพลวิภาเรียบร้อยแล้ว กูจะตามแค่คดีใครฆ่าเด็ก หน้าด้านสุดๆเลยนะ ไม่รู้เอาสมองส่วนไหนคิด ผัวก็มีเป็นตัวเป็นตนแต่ก็ยังหน้าด้านไปกระแชะผัวชาวบ้านเราเชื่อว่าทุกคนรักและห่วงใยลุงตอนนี้ลุงแกเป็นคนสาธารณะเขาต้องวางตัวให้เหมาะสมทั้งชื่อเสียงและงานในวงการที่ต้องมีภาพพจน์ที่ดีถ้าห่วงและเห็นใจลุงจริงอย่าเกาะกระแสแกจนเกินงามเพราะคนกว่าล้านตามดูอยู่นะ ความคิดเห็นดังกล่าวหากมีอะไรคืบหน้าทีมงานจะอัปเดตอีกครั้งจ้า และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยมีข้อความว่า ลุงพลป้าแตนเขาทั้งคู่เป็นคู่บุญคู่บารมีกันใครก็แทรกกลางไม่ได้หรอก ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น ลุงพล คงไม่ทำแล้วเพราะป้าแตนเป็นคนดีแกคงจะหาไม่ได้อีกแล้วรักลุงพลป้าแตนนะจ๊ะ เพราะเราคู่กันสู้ๆต่อไปนะคะลุงพล จะคอยเป็นกำลังใจให้รวยๆขึ้นจนฝั่งโน้น อิจฉาตาแตกนั่งกัดลิ้นตัวเองตายดูเขาสิและดูเราสิ เป็นกำลังใจให้นะคะคู่บุญเขาสร้างกันมาแล้ว ลุงมือคนทำงาน สาธุสาธุผลบุญที่ทั้งคู่ได้ทำมาขอให้บารมีแผ่กล้าขัดขวางพวกมารชีวิตอย่าได้มากล้ำกลายเลยนะคะขอให้มันแพ้พ่ายค่ะ เหตุการณ์จากเมื่อวานเถียงนาคอยเซิง เอ้ยคอยเธอวันนี้ลุงพลเคลียร์ประเด็นจบ ต่อมามีคนส่งลิงก์คลิปซาบีนาตอนบ่ายที่ลุงพลกระซิบบอกนางว่านางสวยคนเลยอิจฉาคำนี้แรงนะพวกเราอิจฉาเหรอพวกเราเป็นห่วงลุงนะกลัวมีหญิงมาแทรกกลางป้าแตนขอดราม่าบ้างขอเลิกเป็นห่วงลุงพลกับครอบครัวนะคะ หลังจากไปทำบุญกลับมาเจอคนที่เถียงนาไปนั่งคุยกัน จุดเทียนคุยกันด้วยกันเห็นแวบๆ น่าจะโรแมนติกอยากไปบ้างจัง มีข้าวเพิ่งโต เขียวชอุ่ม โดยมีผอยอสามคน ผู้ชายหนึ่งคน ลุงไปกับยูทูบเบอร์อีกหลายคน และไฟที่ส่องสว่าง พอหลังจากนั้น มีคนเอามาโพสต์ จะแชร์อะไรอีกมากมาย ตามในโพสต์ ต่อมาเมื่อเช้า ต่อมาลุงพลเอาคนที่ไปเถียงนามา นั่งเพื่อออกข่าว ลุงคุยว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ เถียงนา โดยทุกคนแค่มาคุยกันกินข้าว ถามโน่นนี่นั่น ถามวิธี ทำ ถ่ายรูป พวกผอยอคนหนึ่งขายของไม่ได้ โดนถล่ม และลุงบอกปัญหาที่ลุงมีมากมายในอดีต และในปัจจุบันอยู่ได้ วันต่อมาไม่มีอดีต อนาคต ตามหลัก พระพุทธเจ้าสอน ถ้าเรารักลุงพลป้าแตนจริงๆ อย่าไปประนามกันก่อน มันเหมือนไฟลามทุ่ง โซเชียลนี่มันเร็วจริงๆนะ ให้ตายสิ คนโพสต์คนเดียวแชร์กันด่ากันเละ หมอไม่รับเย็บ เสพข่าวได้แต่อย่าตัดสิน ว่าคนนั้นเป็นอย่างที่ตนคิด สติสติครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากครับ